สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Ender นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ Ender นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศเลยทุกคน ซึ่งวันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศกันเลยทุกคน วันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศเลยทุกคน วันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศเลยทุกคนนะครับนะโอเคตอนนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ก็นะคะมาอัปเดตสภาพอากาศกันตอนนี้นะครับ ประจำวันที่ 23 มกราคม ปี 2568 นะคะ ทุกคนนะครับ ใครอยากรู้ว่าปีนี้ฝน มาคาดการณ์ฝนปีนี้กันนะทุกคนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าอยากรู้แล้วฝนปีนี้ดีไม่ดีมาดูกันเลยนะครับ ภาพที่หนึ่งนะคะ ทุกคนจะแสดงให้เห็นว่าในเดือนกุมภานะครับ ปริมาณของฝนที่จะเพิ่มขึ้นที่หนักกว่าค่าเฉลี่ยปกตินั้น ก็เริ่มมีเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วเดือนมีนาคมก็อาจจะกินไปทั้งประเทศนะครับ ก็จะทำให้ทั้งประเทศมีฝนปริมาณมากขึ้นกว่าปกติ นั่นหมายความว่าในช่วงหน้าร้อนนี้นะครับ อาจจะได้เห็นฝนที่ตกลงมามากกว่าค่าเฉลี่ย มากกว่าปกติ ในช่วงหน้าร้อนนะอาจจะได้เห็นฝนเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับ หน้าร้อนเป็นช่วงที่ท่องเที่ยวสำหรับประเทศไทยนะครับ หรือบางคนจะเรียกว่า summer อย่างเงี้ยถ้าคนต่างชาติมาเขาจะเรียกว่า summer นะครับ แต่คนไทยก็จะเรียกว่า hot season นะครับ ก็คือช่วงหน้าร้อนนะครับ นะครับ ไอ้คำว่า summer กับ hot season นี่คือมีความหมายเดียวกันเลยนะครับ แต่ไม่ได้ถูกใช้คำว่าแต่คำว่า summer ไม่ได้ถูกใช้ในประเทศไทยนะครับ ก็ดังนั้นก็จะใช้ hot season สำหรับประเทศไทยแล้วก็ประเทศที่อยู่ในเขตร้อนทั้งหมดนะครับ ประเทศที่อยู่ในเขตร้อนมักจะมีแค่3ฤดูนะครับ แต่ฤดูที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรมากๆ ก็จะมีเพียง2นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:56 แล้วนะครับ วันนี้ลมเริ่มอ่อนกำลังลงแล้วนะครับ อ่อนกว่าเมื่อวานอีกนะครับ นะคะทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ 23 มกราคมนะครับ นะคะทุกคนนะครับ แล้วบอกเลยนะ วันนี้อากาศก็ค่อนข้างจะปลอดโปร่งนะครับ มีเมฆไม่เกิน 30% เหมือนเดิม แต่ก็แดดส่องมาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่วันนี้ ก็ถือว่าเป็นอันที่เรียกว่าดีหรือไม่ดีเนาะก็แต่ตามกันตามที่เราได้บอกกันไปนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณ2นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับ 6:07 แล้วนะครับ เวลาหนุ่มนะเวลาในนาฬิกามันไม่ตรงนะครับ ไม่ต้องไปดูมันนะครับ ไม่ต้องไปดูมันนะครับ นาฬิกานั้นไม่ตรงนะครับ เวลาไม่ตรง นาฬิกานั้นบอก 5:33 แต่อันนี้นาฬิกาเราบอก 6:07 นาฬิกามือถือดีที่สุดแล้วล่ะนะครับ เพราะว่า เวลามันอัตโนมัตินะครับ เวลาเราอยู่กรุงเทพมันก็จะอัตโนมัติ พอเวลาเราไปอยู่ที่ต่างประเทศที่เขตเวลามันช้าหรือเร็วกว่านะ มันก็จะเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับ นั่นแหละนะครับ เวลาที่เราออกเขตประเทศบางเวลามันก็จะเปลี่ยนไปตามอัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับ เวลามันจะเปลี่ยนไปตามอัตโนมัติของมัน เวลาที่เรา จะเดินไปประเทศนู่นประเทศนี่มันก็จะเปลี่ยนอัตโนมัติให้เรานั่นแหละค่ะว่าเวลาอัตโนมัติ นะครับโอเคนะครับ แค่กินก็จะขาดแล้วนะครับ แค่นึกถึงสภาพอากาศ ซึ่งนะครับในช่วงหน้าร้อนนี้นะครับ อาจจะได้เห็นฝนที่ตกในช่วงหน้าร้อนมากกว่าปีที่แล้ว แล้วก็มากกว่าปีและมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติก็คือว่ามันตกมากกว่าที่คิดอีกนะก็คือมันแปลว่า ปีนี้นะครับฝนในช่วงหน้าแล้งหรือช่วงหน้าร้อนนี้จะค่อนข้างดีนะครับ แล้วนะครับในวันที่ 25-26 มกราคมนี้นะครับ ประเทศไทยจะเริ่มมีเมฆเพิ่มขึ้นนะครับ บางพื้นที่อาจจะมีเมฆจนเต็มสกายนะก็จะทำให้ ไม่มีแดดส่องลงมาได้มากพอสมควรนะครับ ในช่วงเวลาที่ดังกล่าวนะครับ จะทำให้เกิดปริมาณของฝนปล่อยๆหรือสโนว์ปล่อยๆตะป่นลงมาด้วยนะครับ ซึ่งในวันนั้นคาดว่าอุณหภูมิจะสูงพอที่จะทำให้เกิดปริมาณของฝนปล่อยๆมากับสโนว์ด้วยนะคะทุกคน หรือบางครั้งอาจจะเกิดฝนน้ำแข็ง ตามไปด้วยนะครับ อันนี้ให้เป็น ความรู้ที่ ได้ส่งเสริมกันไปได้แบบเฉลิมมหานครไปนะครับ แบบได้แบบเฉลิมมหานครในการเรียนรู้ไปนะครับ เป็นแบบส่งเสริมในทักษะนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าปีนี้ฝนดีหรือไม่ก็คือให้ไปดูที่ Google แล้วก็ พิมพ์คำว่าคาดการณ์ ฝนในปี 2568 แล้วก็ กดไปดูตรงที่รูปภาพมันเป็นประเทศไทย แล้วก็ตรงชื่อมันก็บอกว่า จะเป็น climate อะไรไม่รู้นะครับ ตั้งแต่ต้องขึ้นต้นว่า climate นะครับ หรือบางครั้งก็จะขึ้นว่า climate change นะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศโลกนะครับ ซึ่งนะคะทุกคนนะครับ ในปีนี้นะครับยังคงมี3ฤดูตามปกตินะครับ แต่ในปี 2569 นะครับ ประเทศไทยจะเริ่มมี4ฤดูกาลเหมือนประเทศเขาแล้วนะครับ แปลว่าโลกของเราคาดว่าจะเย็นขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งมือถือที่ต้องเอาไปตากแดดข้างบนนะครับ จะเป็นมือถือรุ่นสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราเริ่มตากแดดตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาที่ผ่านมา และจะสิ้นสุดการวางตากแดดวันที่ 30 กันยายนปีนี้แหละ วันเวลาอาจเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ถ้าหากนำข้อมูลของปริมาณฝนที่มากที่สุดของปีมาใหม่นะครับ เครื่องต่อไปนะครับ มือถือสี พิงค์นะครับ เป็นมือถือส้นซัมซุงนะครับ มันจะแตกต่างแต่ว่าหน้าจอมันใหญ่แต่ปุ่มมันค่อนข้างเล็ก แต่คุณก็สามารถเอาปุ่มออกมาได้ในใจกลางเครื่องมันก็จะสามารถมีปุ่มได้นะครับ แต่ไงนะครับ เราก็จะให้มือถือมันตามอยู่ตามปกตินะครับ ยังไงมือถือเครื่องนี้นะครับ จะขึ้นไปอยู่ข้างบนแทนมันตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมของปีนี้นะครับ วันและเวลาอาจมีการเปลี่ยนแปลงถ้าหากนำข้อมูลของปริมาณฝนที่มากที่สุดมาอัปเดตแทนใหม่นะครับ ต่อไปนะครับ มือถือเครื่องสีเทาโนเกียนะครับ สีเทา มือถือเครื่องนี้นะครับ จะโดนตากแดดนะครับ นาน 1 ปีเต็มนะครับ ตั้งแต่ 1 มกราคม 2569 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2569 นู่นเลยนะครับ โอ้โห อีกนานนะครับ ที่จะได้เห็นแบบนี้ วันที่และเวลาอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ถ้าหากนำข้อมูลของปริมาณฝนน้อยที่สุดกับมากที่สุดมาเปลี่ยนแปลงกันใหม่นะครับ ซึ่งนะครับอาจจะเป็นค่าที่ค่อนข้าง smooth กันเลยนะครับ แบบว่านะครับ มันเรียบง่ายนะครับ ที่เอานำค่านี้มาใหม่นะครับ ซึ่งไงทุกวันนี้ก็ต้องดูของปริมาณฝนว่าปีนี้ฝนจะแรงจะดียังไง แล้วก็ต้องได้เช็คศึกษากันเท่าเทียมแล้วก็ให้รู้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าความรู้นะมันก็มีอยู่นะแต่ถ้ามีทักษะเสริมมันก็จะสามารถเอามีความรู้ที่เพียรดีในการเอานำมาเรียนรู้นะครับ และตอนนี้นะคะสกายก็ค่อนข้าง มีเมฆเยอะกว่าเมื่อวานนะครับ มีเมฆเยอะกว่าเมื่อวานนั่นแหละ เดี๋ยววัน 25 หรือ 26 นี่แหละจะมีเมฆเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งหมายความว่า อาจจะทำให้มีเมฆเต็มสกายบางพื้นที่นะครับ หรือบางพื้นที่อาจจะเกิดหยดฝนหยดสโนมาไปปลอยก็ได้นะครับ บริเวณภาคใต้ไม่ต้องพูดถึงหรอก สโนมาอีกแล้วนะครับ สโนคงจะหนักกว่าเดิมนะ ข้อมูลนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับน่าจะทำให้กรุงเทพนะที่อยู่ในโซนที่มีเมฆค่อนข้างเยอะนะ อาจจะมีฝนหรือสโนไปปลอยมาได้นะครับ แต่ไม่ถึงกับรุนแรงอาจจะมีเป็นปลอยๆทำให้เดือนนี้มีปริมาณฝนสะสมอยู่ที่ 5 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าน้อยนะครับ น้อยจริงๆนะครับ 5 มิลลิเมตรที่แบบว่า แบบ แบบแค่แบบตกแค่แบบ ปล่อยๆแค่ก็หยุดไปนั่นแหละ5 มิลลิเมตรนั่นแหละ แต่ในกุมภานะครับฝนก็จะเพิ่มขึ้นเป็น20 มิลลิเมตร 10 ถึง 20นะครับบางพื้นที่ก็จะ10อันนี้เอาในเขตกรุงเทพและเขตปริมณฑลนะครับ แต่ใครอยู่จังหวัดไหนก็รายงานจังหวัดมาเลยนะครับว่าอยู่จังหวัดไหนเพราะสถานที่มันก็บอกอยู่นะครับ ถ้าเน็ตมือถือมีถ้า Wi-Fi หรือเน็ตมือถือมีนะถ้ามันไม่มีมันก็จะขึ้นไม่ได้นะครับเพราะมันต้องการอินเทอร์เน็ตของมือถือซะมากนะครับ อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ เดือนกุมภาคาดว่าต้นกุมภานี้อุณหภูมิจะเท่าไหร่ ปีนี้นะครับหน้าร้อนมา วันที่13ปีนี้ฝนจะมาเร็วนะครับ เหมือนพอๆกับปี 2564 ซึ่งเป็นปีที่ฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ที่เป็นห่วงมากกว่านั้นก็คือหน้าฝนของปี 65 นั้น มีปริมาณฝนมากที่สุดในรอบหลายปีเลย ซึ่งฝนปี 65 นั้นนะครับที่ผ่านมามีปริมาณสูงที่สุดของประเทศไทยเลยนะครับตั้งแต่ ปริมาณฝนที่ตกหนักที่ เรียกว่าแบบนะครับ ซึ่งปี 65 ก็เจอฝน100 ปีมาแล้วสำหรับกรุงเทพคำว่าฝน100 ปีจะเกิดอีกก็คืออีก100 ปีเลยนะครับตั้งแต่6ปี 65ดังนั้น มันอาจจะเป็นปี 2665 นู่นเลยก็ได้โอ้โหขนาดนั้นเราจะมีอายุที่มากถึงประมาณ โหร้อยเกือบ110 ปี111 ปีประมาณนั้นแหละนะครับ111 ปีเลยนะครับโอ้โห รอไปนี่นานนะครับ100 ปีนี่แบบว่านานขนาดไหนคิดดูนะครับ คิดว่าเราจะรอโลชมฝน100 ปีมันเดินถัดไปปีถัดครั้งถัดไปนี่คงจะเป็นไปได้ยาก แค่ฝน10 ปีนี่ก็เป็นเรื่องยากแล้วนะครับก็ต้องรอ10 ปี10 ปี10 ปี ฝน100 ปียิ่งยากและฝนพันปีนี่อาจจะทำให้เกิด สถานการณ์รุนแรงได้นะครับเดี๋ยวจะมาประชุมต่อในเวลา 3 ทุ่มนะครับ เดี๋ยว 3 ทุ่มนะครับเดี๋ยวจะมาประชุมเรื่องของ climate change กันต่อนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวจะให้ไปดูกันเลยนะครับ ถ้าทุกคนไปบ้านนะคะฝากคอมเมนต์อะไรก็จะได้ใครเพื่อให้เป็นการแบบ Ender นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่พลาดให้ใหม่ของเราเลยขอบคุณครับ ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมสภาพอากาศเดี๋ยวจะมีการประชุมเรื่อง climate change ในเวลา 3 ทุ่มของทุกวันอาจจะเป็นไปได้เช่นกันหรือบางครั้งก็อาจจะต้องหยุดไป ก็ขออภัยทีนึงนะครับที่ climate change มันมีผลกระทบต่อคุณนะครับขอบคุณครับ